ในส่วนของมติครม.ที่สำคัญในวันนี้นะครับเรื่องแรกนะครับ คณะรัฐมนตรีอนุมัติงบประมาณประจำปี 2565 นะครับ ซึ่งเป็นงบกลางนะครับจำนวน 574.11 ล้านบาท สำหรับค่าใช้จ่ายในการป้องกันโรคอหิวาแอฟริกาในสุกรและโรคระบาดร้ายแรงในสุกรหรือหมูป่านะครับ เป็นค่าใช้จ่ายราคาสุกรที่ถูกทำลายตั้งแต่วันที่ 23 มีนาคม ถึง 15 ตุลาคม 2564 ซึ่งมีเกษตรกรที่กรมปศุสัตว์ได้ทำลายสุกรไปแล้ว และยังไม่ได้รับเงินค่าชดเชยนะครับ เกษตรกรจำนวน 4,941 ราย และสุกรจำนวน 159,453 ตัว จำนวนเงิน 574.11 ล้านบาทในพื้นที่ 56 จังหวัดทั่วประเทศนะครับ ใช้แนวทางในการรับการจัดสรรชดใช้ซึ่งเป็นไปตามหลักเกณฑ์และวิธีการที่กำหนดในกฎกระทรวงต่างๆในกฎกระทรวงตามพรบโรคระบาด พ.ศ. 2558 ซึ่งได้มีการพิจารณาจากคณะกรรมการประเมินตามกฎกระทรวงกำหนดค่าใช้จ่าย ราคาสัตว์ที่ถูกทำลายเนื่องจากเป็นโรคระบาด หรือมีเหตุอันควรสงสัยว่าเป็นโรคระบาดหรือสัตว์หรือซากสัตว์ที่เป็นพาหะของโรคระบาด พ.ศ. 2560 ที่ผ่านมานะครับรัฐบาลได้มอบหมายกับทางกรมปศุสัตว์ดำเนินการระบบเฝ้าระวังและประเมินความเสี่ยง กำกับดูแลให้เกษตรกรตลอดจนการป้องกันการควบคุมโรค เช่นให้มีรั้วรอบฟาร์มนะครับให้มีจุดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อเป็นต้น อย่างไรก็ตามนะครับในเรื่องของโรคระบาด ASF มีมากว่า 100 ปีแล้วนะครับแต่ยังไม่มีวัคซีนในการป้องกัน และยาที่รักษาโรคได้ซึ่งในประเทศไทยนะครับ ทางกรมปศุสัตว์ได้ร่วมกับจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับได้ร่วมกันทำวิจัยในการพัฒนาวัคซีนนะครับซึ่งขณะนี้เนี่ยมีความคืบหน้าไปแล้ว 60-70% คาดว่าจะสามารถผลิตวัคซีนใช้ได้ในปีนี้ โดยเป็นประเทศแรกของโลก
อนุมัติขยายเวลาโครงการสินเชื่อเพื่อพัฒนาเกษตรแปลงใหญ่นะคะ ซึ่งเป็นนโยบายของรัฐบาลที่ต้องการส่งเสริมการรวมตัวของเกษตรกร กลุ่มเกษตรกรให้มา ทำพื้นที่แปลงใหญ่ไม่ใช่เฉพาะการปลูกข้าวนะคะ แต่ว่าครอบคลุมถึงการปลูกพืชผลการเกษตรในลักษณะอื่นๆด้วย ซึ่ง เกณฑ์ก็คือ การทำเกษตรแบบแปลงใหญ่นั้นจะต้องมีพื้นที่ไม่น้อยกว่า300ไร่และมีเกษตรกรเข้าร่วมไม่น้อยกว่า30รายซึ่งนโยบายนี้ก็ได้เริ่มต้นมา 2-3 ปีแล้วในการเข้าถึงสินเชื่อค่ะทีนี้ในการเข้าถึงสินเชื่อเพื่อพัฒนาเกษตรแบบแปลงใหญ่นั้นตั้งเป้าไว้ที่ 2,000 แปลงนะคะให้สินเชื่อแปลงละไม่เกิน10ล้านบาทกรอบวงเงินโครงการรวม 23,000 ล้านบาทผ่านธนาคารเพื่อการเกษตรค่ะซึ่ง มาตรการเดิมเนี่ยจะสิ้นสุดในการขอ กระจายเงินกู้โครงการในวันที่ 31 ธันวาคม 64 ที่ผ่านมาแต่ว่ารัฐบาลต้องการที่จะผลักดันตรงนี้ต่อและยังมีเกษตรกรอีกจำนวนมากที่สนใจที่อยากจะเข้าถึงสินเชื่อตรงนี้ดังนั้นคณะรัฐมนตรีก็ได้มีมตินะคะขยายระยะเวลาการจ่ายเงินกู้ของโครงการออกไปให้สิ้นสุดถึงวันที่ 31 ธันวาคม ปี 2569 จากเดิมที่สิ้นสุด 31 ธันวาคม 2564 นะคะภายใต้กรอบวงเงินเดิมที่ยังมีอยู่และขยายระยะเวลาดำเนินการโครงการออกไปสิ้นสุดถึงวันที่ 30 มิถุนายน 2575 จากเดิมที่สิ้นสุดเพียงแค่ 2570 นะคะ และก็มากไปกว่านั้นเนี่ยครม.ก็ยังอนุมัติที่จะปรับรายละเอียดโครงการสนับสนุนสินเชื่อเพื่อพัฒนาการเกษตรแบบแปลงใหญ่ ให้เกษตรกรเข้าถึงมากขึ้นนะคะโดยปรับเป็นให้สหกรณ์การเกษตรกลุ่มเกษตรกรไม่เกินวงเงินกู้ที่นายทะเบียนกำหนดใช้เกณฑ์พิจารณาอนุมัติสินเชื่อแบ่งตามขนาดประเภทธุรกิจชั้นคุณภาพของสหกรณ์การเกษตรและสหกรณ์และศักยภาพความสามารถในการชำระหนี้คืนได้นะคะอันนี้ก็คือเพื่อเป็นการขยายโอกาสให้กับเกษตรกรที่สามารถรวมตัวกันได้เข้าสู่โครงการเกษตรแปลงใหญ่ค่ะ